อาจารย์คะหัวข้อวันนี้น่าสนใจมากทีเดียวนะคะการต่างประเทศท่ามกลางโลกผันผวนและความคาดหวังค่ะอาจารย์
ใช่ อืมแล้วอาจารย์อยู่ประเทศไหนครับวันเนี้ย
ครับ วันนี้วันนี้ผมมาปฏิบัติภารกิจที่กรุงเทพมหานคร
อ๋
อ้
ครับ
อค่ะยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะอาจารย์
าวโอเค ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ
ครับขอบคุณครับครับก็จริงๆแล้วผมคิดว่าอันหนึ่งที่เราคงจะต้องทบทวนกันด้วยนะครับก็คือตัวของยุทธศาสตร์การต่างประเทศของประเทศไทย
อืม
นะครับเพราะว่าหลายๆท่านรู้แหละว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะเข้าใจว่าเอ๊ะประเทศไทยจะเดินหน้าไปอย่างไรเนี่ยเพราะว่าเข้าใจว่าในช่วงปลายปีเนี่ยก็จะมีการประชุมเอกอัครราชทูตนะครับแล้วก็ผู้แทนถาวรของไทยที่ประจำอยู่ตามสำนักงานต่างๆทั่วโลกนะครับสถานเอกอัครราชทูตต่างๆทั่วโลกเนี่ยมาที่กรุงเทพนะครับเพื่อที่จะรับทราบนโยบายนะครับทีนี้ภาคประชาชนเราเองเนี่ยก็คงจะต้องตื่นตัวแล้วก็รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ไร้ทิศทางนะครับในเรื่องของการดำเนินยุทธศาสตร์การต่างประเทศ
อืม อืม ค่ะ
เวลาเราอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วยุทธศาสตร์การต่างประเทศของประเทศไทยเป็นยังไงเนี่ยสำหรับคุณผู้ฟังที่เริ่มสนใจเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า ก็ต้องย้อนกลับไปดูที่เอกสารสำคัญเอกสารหนึ่งนะครับที่เป็นครั้งแรกที่เราไม่เราไม่เคยมีมาก่อนนะครับแล้วเราก็เพิ่งมีนั่นก็คือยุทธศาสตร์ชาติ
อือฮึ
หลายคนอาจจะยังจำกันได้อยู่นะครับว่าเรามียุทธศาสตร์ชาติ
ฮะ
ยี่สิบ ปีใช่ไหมครับในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ยเราก็จะมีเป้าหมายอยู่ หก เป้าหมายเป็นกรอบใหญ่ใช่ไหมเรื่องของความมั่นคงเรื่องของความสามารถทางการแข่งขันเรื่องของการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์เรื่องของการสร้างความเสมอภาคนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับสมดุลการบริหารจัดการภาครัฐอันนี้เป็นหกเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับว่าภายในปี สองห้าแปดศูนย์ เนี่ยเราจะต้องบรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติหกด้านนี้ให้ได้ เพื่อบรรลุหกด้านนี้ให้ได้เนี่ยเราก็มีแผนปฏิรูปกับแผนแม่บทใช่ไหมครับที่เป็นแผนระดับหนึ่งระดับสองแผนแม่บทเนี่ยก็มียี่สิบสามแผนแผนปฏิรูปเนี่ยก็มีแผนสิบเอ็ดแผนนะครับซึ่งผมคิดว่าแผนปฏิรูปเนี่ยมันคงจะต้อง อัปเดตกันใหม่นะครับแต่ว่าแผนแม่บทเนี่ยผมคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับโดยเฉพาะแผนแม่บททางด้านการต่างประเทศซึ่งมันเกิดขึ้นจากการระดมสมองของกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็บุคลากรชั้นนำจำนวนมากที่มี ทุกภาคส่วนเข้าไปช่วยเหลือกันนะครับในการที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นด้านการต่างประเทศหรือว่าแผนแม่บทแผนที่สอง
ค่ะ
ซึ่งในแผนนี้เนี่ยเขาใช้ตัวย่อๆว่า ห้า มีหรือว่า ห้า เอส
อืม
ซึ่งอันนี้เก๋มากนะ ห้า มีหรือห้า
ฮะ
เอส นี่มันทำให้เราจำได้ง่ายแล้วโอเวลาเราพูดถึงการต่างประเทศของประเทศไทยเนี่ยเขาพูดถึงห้าเรื่องนี้นะครับ ห้า มี ห้า เอส นะครับ S ตัวแรกก็คือ security นะครับต้องมีความมั่นคง นะครับแล้วเวลาพูดถึงเรื่องของความมีความมั่นคงเนี่ยก็แน่นอนนะครับเขาพูดถึงว่าประเทศไทยคงจะต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือกับความท้าทายภายนอกที่มันมีลักษณะที่มันยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น เราเราคงรู้แล้วว่านะปัจจุบันนี้ภัยคุกคามทางด้านความมั่นคงมันไม่ได้มีแต่เฉพาะเอาทหารมาประชิดแนวชายแดนเหมือนกับในอดีตถูกต้องไหมครับ
อืม
ฮะ
แต่มันมีความมั่นคงในรูปแบบของอ่ะการสงครามพันทางใช่ไหม Hybrid Warfare ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราพูดถึงปฏิบัติการจิตวิทยาปฏิบัติการข่าวสารข้อมูลนะครับเราพูดถึงการบังคับใช้ขอบเขตของกฎหมายของประเทศตัวเองนอกประเทศของตัวเองใช่ไหมครับสิทธิสภาพนอกอาณาเขตต่างๆนานานะครับรวมไปถึงภัยคุกคามสมัยใหม่ๆอย่างเช่นภัยคุกคามทางด้านสิ่งแวดล้อมเอ่อเราพูดถึงภัยคุกคามทางด้านเอ่ออะไรล่ะ food security energy security ใช่ไหมความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางพลังงานใช่ไหมครับการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ภายใต้ S ตัวแรก security แล้วก็มีความมั่นคงเนี่ยนะครับเขากำหนดไว้ด้วยนะครับว่าประเทศไทยต้องมีบทบาทเพิ่มมากยิ่งขึ้นในการกำหนดทิศทางและส่งเสริมเสถียรภาพของภูมิภาคเอเชียโดย position ประเทศไทยให้มีบทบาทนำในภูมิภาคอาเซียน ผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นที่มันมีความสำคัญนะครับแล้วก็ถูกวางเป็น
ฮะ
S ตัวที่หนึ่งเลยนะครับ security มีความมั่นคงนะครับ S ตัวที่สองนะครับ S ตัวที่สองเขาพูดถึง sustainability แล้วเวลาเราพูดถึง sustainability เนี่ยมันก็ต้องพูดถึงไม่ใช่แค่ยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่พูดถึงทางด้านมั่งคั่งทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับเพราะนั้นเขาก็มีเป้าหมายในการ position ประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดศูนย์กลางการค้าการลงทุนทางด้านสินค้าและก็บริการความเชื่อมโยงที่สำคัญในภูมิภาคนั่นก็คือในอาเซียนนะครับแล้วก็วางแนวทางการพัฒนาประเทศเนี่ยตามแนวคิดที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า มันเป็นการวาง position ที่สำคัญและจะเห็นนะครับว่าข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยมันสอดคล้องพ้องกันกับกับเอ่อกับวิธีคิดว่าไทยต้องเป็นจุดศูนย์กลางของอาเซียนให้ได้นะครับ
อืม
S ตัวที่สามนะครับเราพูดถึง standard นะครับหรือว่ามีมาตรฐานสากลนะครับเพราะฉะนั้นด้านการพัฒนาเนี่ยเราคงต้องเน้นเรื่องของมาตรฐานสากลนะครับเราจะบอกว่าฉันจะมีมาตรฐานของตัวฉันเองไม่ได้แต่ว่ามันต้องเป็นมาตรฐานสากลที่ทั่วโลกยอมรับนะครับหรือว่าถ้าแปลเป็นอีกนัยยะหนึ่งก็คือเวลาเราดำเนินนโยบายอะไรเนี่ยเราต้องมีหลักการเราต้องมีหลักพิงใช่ไหมครับจะเป็นซัดสายซัดสายแบบเดิมไม่ได้นะครับแล้วก็ข้อที่สี่นะครับ S ตัวที่สี่ status status เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่ามีสถานะและมีเกียรติภูมินะครับมีสถานะและมีเกียรติภูมิเนี่ย หลายๆคนอาจจะนึกถึงคำอีกคำหนึ่งขึ้นมาด้วยนั่นก็คือคำว่า soft power
อืม
อืม
หมายถึง soft power จริงๆนะครับไม่ได้หมายถึงหมูกระทะนะครับ soft power จริงๆเนี่ยหมาย ถึงถึงจะขำออกมา <laughs> ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเนี่ย มันหมายถึงความสามารถของประเทศประเทศหนึ่งนะครับในการที่จะโน้มน้าวในการที่จะเชื้อเชิญชักจูงนะครับให้ประเทศอีกประเทศหนึ่งเนี่ย ยอมทำตามสิ่งที่เราต้องการโดยที่เขาก็รู้สึกเขาต้องการอยากจะทำในสิ่งนั้นด้วย ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการใช้อำนาจเหนืออีกประเทศหนึ่งนะครับและแน่นอนจะมีอำนาจเหนือนั้นได้ก็เราต้องมีอำนาจต่อรองเราต้องเป็นที่ยอมรับในเวทีสากลถูกต้องไหมครับแล้วเราก็ต้องรู้จักที่จะใช้ซอฟต์พาวเวอร์อย่างมีเป้าหมาย
ครับ
แล้วก็ข้อที่ห้า S ตัวที่ห้าเนี่ยผมชอบมากก็คือ synergy synergy แปลว่าอะไร
Synergy อืม
synergy แปลว่าการต่างประเทศของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่คนเดียวทำแต่มันต้องบูรณาการกับภาคส่วนอื่นๆหน่วยงานอื่นๆด้วยมันถึงจะสามารถทำนโยบายการต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีไอ้ห้ามี ห้า เอส เนี่ยนะครับเป็นแกนหลักในการดำเนินยุทธศาสตร์การต่างประเทศของเรา security sustainability standard status นะครับแล้วก็เอ่อ synergy นะครับ ซึ่งซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็แน่นอนพอรัฐบาลเปลี่ยนนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้หลักคิดตรงนี้มันจะถูกนำเอามาบริหารจัดการหรือว่าใช้ในการที่จะทำลงไปในรูปแบบที่มันเป็นรูปธรรมเป็นแผนรายปีหรือแผนราย สองสาม ปีได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเรามีนะครับการทำแผนที่เป็นเขาเรียก
ฮะ
mission ละจาก strategy ก็จะมี mission ใช่ไหมครับเอ่อ mission หรือว่าภารกิจเนี่ยการต่างประเทศของเราเวลาเขาวางแผนกันแล้วเวลาเอาท่านเอกอัครราชทูตมาเจอกันเนี่ยเขาจะมีการทำแผนในระดับในสองระดับที่ cross cutting กันระดับแรกคือ issue base ดูก่อนว่ามันมีประเด็นอะไรสำคัญสำคัญที่มันเป็นประเด็นหลักที่ประเทศไทยจะต้องไปจับ ต้องไปสนใจแน่นอนนะตอนนี้อย่างเช่นสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญถูกไหมครับอันนี้เป็น issue base นะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ต้องมีอีกอันหนึ่งด้วยก็คือ area base area base ก็คือดูซิว่าเอ๊ะในภูมิภาคอาเซียนประเทศไทยต้องวางตัวเองยังไง ในเอเชียในเอเชียตะวันออกเราต้องทำยังไงเอเชียใต้เป็นยังไงลาตินอเมริกาเป็นยังไงอเมริกาเหนือเป็นยังไงนะครับยุโรปเป็นยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มีความสำคัญนอกจาก
อืม
issue base กับ area base แล้วก็คือโครงการสำคัญสำคัญที่กระทรวงการต่างประเทศมีภารกิจในการผลักดันนะครับอย่างเช่นอ่ะอย่างเช่น Thailand Foundation อย่างเงี้ยนะครับในการที่จะสร้าง public diplomacy นะครับการทูตภาคประชาชนที่จะทำให้คนในประเทศต่างๆเนี่ยเป็น
อืม
Friends of Thailand เป็นเพื่อนของประเทศไทยนะครับในการที่จะทำให้เรามี
อืม
soft power นะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่า soft power อย่างเดียวเนี่ยใช้เป็นนโยบายการต่างประเทศไม่ได้นะฮะ
อื
อืม
ม
หลายๆคนเนี่ยเวลาพูดถึง soft power ชอบอ้างนักรัฐศาสตร์คนสำคัญอย่างเช่นโจเซฟไนถูกต้องไหมครับ ที่ Harvard University แล้วก็มักจะไปอ้างหนังสือสำคัญของเขาในปี สองพันสี่ อ่ะ Soft Power the Means to Success in World Politics แต่ขอโทษหนังสือเล่มนี้มันถูกตีตกไปแล้วในปี สองพันเจ็ด ปี สองพันเจ็ด เนี่ยเอ่อ professor อีกคนหนึ่งนะครับอยู่ที่ Stanford นะครับชื่อว่า Niels Ferguson ตั้งคำถามสำคัญขึ้นมาคำถามหนึ่งครับว่าคุณรู้เปล่าว่าทั่วทั้งโลกเลยเนี่ยเด็กเล็กๆชาวอิสลามทั่วโลกอ่ะเขามีความสุขมากเลยนะแก่การดื่มโค้กกินบิ๊กแมคแล้วก็ฟังเพลงซีดีของ Britney Spears พร้อมกับดูหนังของทอมครูซ
อืม
แต่ถามว่าอเมริกามีทุกอย่างอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่าไอเด็กอิสลามเหล่านั้นเด็กมุสลิมเหล่านั้นมีความชื่นชอบอเมริกาบ้างไหม
อืม
มีความรู้สึกเป็นมิตรแล้วก็อยากจะเป็นอเมริกันบ้างไหมคำตอบก็คือไม่
อืม
อืม
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคุณจะโปรโมทแต่เฉพาะของที่คุณชื่นชอบของที่คุณคิดว่าโอ้ยกินอร่อยแล้วทุกประเทศก็ชื่นชอบคำถามคือแล้วในที่สุดแล้วมันได้พลังอำนาจไหม
อืม
มันได้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดีไหมนะครับเพราะนั้นโจเซฟนายเองก็รู้ถึงจุดอ่อนอันนี้ครับพอโจเซฟนายรู้จุดอ่อนอันนี้โจเซฟนายเลยออกหนังสืออีกเล่มหนึ่งชื่อว่า Future of the Power
อืม
Future of the Power เนี่ยออกมาในปี สองพันสิบเอ็ด แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้ว Soft Power อย่างเดียวไม่พอ
อือฮึ
สิ่งที่มันจะต้องทำมากกว่านั้นเขาเรียกว่า Smart Power ครับ
อืม
Smart Power คือการดึงเอาอย่างน้อยที่สุดสี่พลังอำนาจมาทำนโยบายร่วมกันเห็นไหมฮะถ้าประเทศไทยมันก็คือ
อืม
S ตัวที่เรียกว่า Synergy
อืม
ฮะ
ใช่ไหมอ่ะ Smart Power มันเกิดขึ้นจากการ Synergy อย่างน้อยสี่พลังพลังแรก Military Power
อืม
การต่างประเทศต้องคู่กับกลาโหมครับเพราะฉะนั้นเอ่ออย่างกรณีอ่ากรณีพิพาทในในทะเลจีนใต้อย่างเงี้ยหนึ่งหรือความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านทางฝั่งชายแดนเมียนมาอย่างเงี้ยผมคิดว่าเราต้องใกล้ชิดกับกองทัพภาคหนึ่งกองทัพภาคสามต้องลงไปดูที่ชายแดน
ฮะ
อืม
ให้เอกอัครราชทูตได้เห็นนะครับว่าหน้างานมันเป็นยังไงนะครับ
อืมโอ้โห
หลังจากนั้นนอกจาก military power แล้วมันต้องมี economic power ครับ
อืม
economic power คุณต้องมีอำนาจต่อรองทางด้านเศรษฐกิจเพราะนั้นต้องเอาให้ชัดเอาให้แน่นะครับว่าตกลงเศรษฐกิจไทยตอนนี้มันแย่หรือมันไม่แย่
อืม
ถ้ามันแย่มันจะต้องกระตุ้นด้วย digital wallet ไหมหรือมันยังไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นแล้วจะต้องเก็บไอ้กระสุนบาซูก้าเนี่ยเก็บไว้ใช้ในกรณีที่มันจำเป็น
ค่ะ
อืม
ไอ้เนี่ยต้องเคลียร์ให้ได้นะครับแล้ว
ค่ะ
สงสัย
พลังที่สามถึงจะเป็น soft power ครับ
ครับ
สองสาม
ก่อนที่จะพูดถึงพลังที่สี่นั่นก็คือ diffusion and cyber power ไอเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ครับคือพลังอำนาจในภูมิรัฐศาสตร์ใหม่
อืม
อย่างเช่นบนโลกไซเบอร์
โอ
ค่ะ
อย่างเช่น้ อวกาศ
อ้อ
อย่างเช่น
ฮะ
ในพื้นที่ที่เราไม่เคยศึกษามาก่อน เรื่องพวกนี้ผมคิดว่าเราเองคงจะต้องมีการศึกษามากยิ่ง
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ขึ้นครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับต้องมีภาคสองแล้วล่ะพุธหน้าครับ
แต่ยังไงเราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าสี่พลังที่กระทรวงต่างประเทศที่การต่างประเทศจะต้อง
<laughs> นี่ นิดนึง ต้องดูโอ้ยไม่รู้จะ
ร่วมกันคืออะไรบ้าง
ฟังอาจารย์พูดแล้วก็แบบว่ากังวลนะเรือดำน้ำก็ยังไม่จบสักทีครับผมอาจารย์ครับเดี๋ยวเจอกันพุธหน้าครับกล่าวขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับยินดี
มากครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับ
และเราทั้งสามคนก็ต้องลาคุณผู้ฟังไปเลยนะครับรายการต่อไปมารอแล้วพบกับ
สวัสดีค่ะ
Good Morning ASEAN ได้ใหม่พรุ่งนี้หกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงครึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ